ก็ก่อนอื่นนะคะต้องกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ วันนี้นะคะแป้งได้มีโอกาสนะคะมาพูดถึงเรื่องโอกาสคือนิยามของความท้าทายสู่เป้าหมายนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าค่อนข้างจะตื่นเต้นมากนะคะสำหรับการพูดในวันนี้นะคะส่วนมากคนจะรู้จักแป้งนะคะขณะนี้ว่าชื่อมาดามแป้งบ้างเป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงบ้างนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคงจะไม่ได้มาเอ่ยถึงเรื่องฟุตบอลหญิงอย่างเดียวนะคะแต่อยากจะพูดถึง ความเป็นมาของตัวเองนะคะว่ามาสู่จุดเหล่านี้ได้ยังไงนะคะแป้งจะขอใช้สี่คำนะคะที่ทำให้แป้งมาสู่เป้าหมายในวันนี้นะคะหนึ่งนะคะคือโชคชะตานะคะสองวิกฤตนะคะสามโอกาสนะคะและก็สี่ความตั้งใจจริงนะคะที่มีนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้ภูมิใจมากนะคะที่ได้กลับมายืนอยู่สถานที่ที่หล่อหลอมความเป็นตัวตนของแป้งมานะคะเนื่องจากว่าแป้งเป็น นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะบัญชีนะคะเข้าบัญชีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะก็ต้องต้องบอกว่า สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะได้กลับมายืนตรงนี้อีกทีนะคะก็ภูมิใจนะคะถามว่าทำไมถึงเข้าเรียนคณะบัญชีนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเล็กๆเนี่ยนะคะตอนเล็กๆเนี่ยเป็นคนชอบเรียน เลขมากแปลกนะอาจจะไม่เข้ากับหน้านะเป็นเป็นวิชาเดียวที่เรียกว่าเรียนได้ดีมากคือคณิตศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าอย่างนั้นเนี่ย เอ็นเข้ามหาวิทยาลัยในไทยนี่แหละเข้าจุฬานะคะก็เลยสมัยนั้นยังต้องเลือกเป็นหกอันดับด้วยกันนะคะก็เลือกบัญชีจุฬาเป็นคณะแรกนะคะก็ ถือว่าโชคดีนะคะได้เข้าเรียนบัญชีจุฬานะคะแล้วก็ได้เลือกเอกการตลาดนะคะหลังจากนั้นนะคะสี่ปีในจุฬาก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นสิ่งที่หล่อหลอมในความเป็นตัวตนณวันนี้พอสมควรนะคะพอจบจากบัญชีนะคะจบสี่ปีนะคะก็ตอนนั้นเนี่ยไม่อยากเรียนไม่อยากเรียนโทต่อเลยนะคะมีไฟแรงมากอยากเริ่มทำงานนะคะก็แต่ก็คุณพ่อคุณแม่อีกก็ต่อรองอีกว่า ไปเรียนโทสักนิดเถอะก็เลยตัดสินใจเลือกเรียนวิชาที่พยายามไปดูนะคะว่าอะไรที่จะจบได้เร็วนะคะจบโทได้เร็วก็ไปค้นพบอันนึงนะคะซึ่งอาจจะแตกต่างไปเลยก็คือไปเรียนเกี่ยวกับการจัดการการศึกษานะคะคืออันนี้เขาเรียนมาสำหรับมาตั้งโรงเรียนตั้งอนุบาลตั้งโรงเรียนโน่นนี่นะคะโดยที่ไปเรียนต่อที่บอสตันยูนะคะซึ่งใช้เวลาเรียนอยู่ต่างประเทศเนี่ยเพียงปีครึ่งนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เรียนเมืองไทยมาโดยตลอดนะคะพอจบจากบอสตันยูนะคะก็กลับมาก็ไฟแรงมากนะคะ คือคือจะสังเกตนะคะว่าโชคชะตาในชีวิตนะคะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันไม่ได้เรียงลำดับนะคะตั้งแต่การเรียนนะคะไม่ว่าจะเรียนตรีเรียนโทหรือว่ายังไงนะคะกลับมาสมัยนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะก็วิชาที่วิชาชีพที่คนเพิ่งจบนิยมกันมากก็คือการทำงานเอเจนซี่โฆษณานะคะก็เข้าทำงานครั้งแรกนะคะไปสมัครงานด้วยตัวเองนะคะ ที่บริษัทลินตัสนะคะลินตัสประเทศไทยตอนนั้นนะคะก็เรียกว่าเป็นบริษัทฮอตฮิตของของคนทำวงการโฆษณานะคะก็โชคดีนะคะที่เขารับไปทำนะคะก็ไปรับทำตำแหน่งนะคะเอ่อ client service นะคะดูแลลูกค้านะคะจำได้ว่าตอนนั้นก็เข้าไปก็เป็นน้องใหม่นะคะก็ได้ดูแล account ของ Lever Brothers นะคะซึ่งตอนที่ดูเนี่ยได้ดูโรบินสันดู Lever Brothers ดู แพนคอสเมติกนะคะ Lever ตอนนั้น Account ที่ได้ดูคือเขาเพิ่ง launch ไอศกรีมวอลพอดีนะคะหลายท่านสมัยก่อนคงจะจำได้ตื้อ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 นะแป้งก็เริ่มทำตรงนั้นนะคะก็ถือว่าได้ประสบการณ์ได้อะไรหลายๆอย่างมานะคะนี่ทำไปได้สักประมาณสามปีนะคะก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่ทำอยู่นี่เราน่าจะพัฒนาอะไรไปได้มากกว่านั้นไหมก็ตอนที่ทำอยู่เนี่ยมีหลายๆลูกค้าหลายๆคนเนี่ยมีการสั่งของพรีเมียมค่อนข้างเยอะนะคะแป้งก็เลยตัดสินใจว่าแป้งจะเปิดโรงงานทำเสื้อยืดทำหมวกนะคะก็ตั้งโรงงานไปเปิดโรงงานตอนตั้งโรงงานเล็กๆนะคะอยู่ที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะคะมีจักรเย็บอยู่หกสิบตัวจำได้นะคะก็เริ่มไปขายกับลูกค้าอันนี้ก็เป็นเป็นโอกาสแหละนะคะโอกาสที่เราได้รู้จักลูกค้านะไปขายโอกาสกับจำได้เลยขายกับลูกค้าโค้กบ้างเป๊ปเป๊ปซี่นะคะเสริมสุขตอนนั้นมีคอนเสิร์ตไมเคิลแจ็กสันครั้งแรกทุกท่านคงจะจำได้นะคะแป้งก็ผลิตเสื้ออุ้ยทำกันนะคะไม่เคยเรียนรู้เรื่องวิชาชีพอย่างเหล่านี้มาเลยนะคะก็ทำมาเรื่อยๆนะคะหลังจากนั้นก็ชีวิตก็ผันแปรมาเรื่อยๆนะคะก็มีโอกาสได้ทำจุดหนึ่งนะคะซึ่งคงจะอดพูดไม่ได้เพราะเมื่อกี้ก็ได้มีการแนะนำแล้วนะคะว่า แป้งเนี่ยก็ คิดว่าแป้งเห็นหลายคนเลยตอนนั้นเนี่ยไปช้อปปิ้งเมืองนอกนะคะไม่ว่าจะไปฝรั่งเศสไปฮ่องกงเนี่ยจะต้องซื้อสินค้าแบรนด์เนมติดติดมานะคะแป้งต้องบอกเลยนะคะว่าแป้งเมื่อก่อนเนี่ยแป้งเป็นคนไม่เคยใช้แบรนด์เนมเลยนะคะพ่อแม่ก็ไม่ไม่เคยสนับสนุนให้ใช้นะคะจำได้ว่าเคยมีกระเป๋าใบแรกเนี่ยตอนเรียนตอนเอ็นเข้าจุฬาได้เนี่ยคุณแม่ให้เป็นของขวัญปัจจุบันยังเก็บอยู่เลยนะคะเพื่อให้เป็นสิ่งเตือนใจตัวเองคือกระเป๋ากุชชี่ใบเดียวสี่ปีในรั้วจุฬาตลอดเวลาที่อยู่ลินตัสมาไม่เคยใช้แบรนด์เนมแต่แป้งเห็นไปสิงคโปร์แป้งเห็นคนเดิน เข้าร้าน Hermès เยอะนะคะแป้งก็คิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยแทนที่จะให้คนไทยหลายๆคนเนี่ยออกไปช้อปปิ้งในต่างประเทศเนี่ยเราน่าจะมีโอกาสนำเข้า สินค้าตัวนี้เข้ามาขายในประเทศไทยได้นะคะก็แต่ว่าอันนี้ต้องพูดนะคะไม่ทราบว่าจะเป็นการเสริมสร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับ คนที่รู้สึกเหมือนแป้งขนาดนั้นหรือเปล่านะคะแป้งต้องยอมรับเลยว่าแป้งไม่ใช่คนที่เรียนภาษาอังกฤษแข็งแรงมาตั้งแต่เล็ก แป้งไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอิตาเลียนเลยแป้งพูดฝรั่งเศสไม่ได้แม้แต่คำเดียวภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาอังกฤษของคนที่เรียนในประเทศไทยมาโดยตลอดนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะว่าการที่ทำธุรกิจข้ามชาติจริงๆเนี่ย คนหลายคนบอกว่าภาษาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่สำหรับแป้งเนี่ยนะคะได้พิสูจน์มาแล้วนะคะว่าไม่ใช่แป้งก็เขียนจดหมายนะคะไปถึงแป้งก็เปิดเอ่อเปิดค้นหานะคะตอนนั้นดูว่าจะต้องเขียนถึงใครนะคะก็เขียนถึงกรรมการผู้จัดการแล้วก็ ประธานของ Hermès นะคะที่ฝรั่งเศสนะคะซึ่งรออยู่นานมากนะคะตอนนั้นเนี่ยเขาก็ ตอบตอบกลับมานะคะว่ามีสิบสามเจ้าให้เราไปพบนะคะที่ไปไปถึงเนี่ยก็ไปพบที่พิพิธภัณฑ์ Hermès ที่ฝรั่งเศสนะคะก็เขาก็พาขึ้นไปดูนะคะดูโน่นดูนี่นะคะหลังจากนั้นเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีก็ตอบกลับมาว่าเลือกเราซึ่งณปัจจุบันนี้แป้งยังไม่ทราบเลยว่าทำไมถึงเลือกแป้งนะคะแป้งก็ได้เปิดในปีที่เปิดนั้นเป็นปีที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สามเก้าต่อสี่สิบ ปี crisis ต้มยำกุ้งพอดีนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยโชคดีที่เราได้เป็น joint venture กับ Hermès ฝรั่งเศสนะคะเราก็ได้ถือโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนการทำงานของเขาคือเขาให้มีประกันค่าเงินบาทไว้ในการนำเข้าซึ่งถือว่าเป็นจุดที่โชคดีมากเนื่องจากว่ารัฐบาลประกาศลอยตัวค่าเงินบาทนะคะประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาคมเนี่ยเราได้ซื้อการันตีค่าเงินแล้วเพราะฉะนั้นต้นทุนของสินค้าที่เรามาเนี่ยจึงได้ถูก fix ไปแล้วนั่นก็คือเอ่อวิกฤตตรงนั้นก็เป็นโอกาสที่แป้งสามารถใช้ประสบการณ์ของคนที่ทำ Hermès ที่เมืองนอกเนี่ยนะคะทำให้เรารอดผ่านตรงนั้นมาได้ต้นทุนแป้งคงที่ในขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาซื้อของในประเทศไทยเนี่ยถูกมากเพราะขณะนั้นวันนั้นเนี่ยดอลลาร์ขึ้นไปถึงจากยี่สิบหกบาท ต่อหนึ่งดอลลาร์ขึ้นไปถึงห้าสิบสี่บาทถ้าถ้าหลายท่านจำได้นะคะนั่นก็ทำให้ Hermès ยืนยงมาจนได้จนทุกวันนี้นะคะก็สิบเก้าปีเต็มนะคะแต่ว่าก็ขอแถมนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วแป้งทำอาชีพนี้เนี่ยนะคะแต่แป้งไม่ได้เคยสนับสนุนให้ น้องๆนะคะที่ยังไม่มีกำลังซื้อนะคะหรือว่าอยู่ในวัยเรียนใช้สินค้าฟุ่มเฟือยเลยอันนี้เป็นความพูดที่อยากจะพูดจากใจจริงมานานแล้วนะคะแป้งมองว่าสินค้าประเภทนี้เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ตอบสนองคนที่มีฐานะทางการเงินที่เพียงพอแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการนำใช้สินค้าเหล่าเหล่านี้นะคะมาทำให้เกิดความสุขกับตัวเองนะคะอันนี้อันนี้ก็แป้งขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ นี้หลังจากนั้นเองนะคะแป้งก็ได้คุณพ่อก็ได้ ขอให้กลับมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคือบริษัทประกันนะคะต้องบอกก่อนเลยนะว่าแป้งเนี่ยนะคะ เอ่อเป็นคนกลัวการขายประกันมากคือกลัวคนรังเกียจนะคะสมัยก่อนเนี่ยไปขายประกันเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยคนมันก็เอ๊ะจะต้องมองแปลกๆแล้วว่า อันนี้มาหลอกขายหรือเปล่าคือมันเป็นอะไรที่เป็นนามธรรมนะคะไม่สามารถจับต้องได้แต่ก็หลายคนก็ convince แป้งว่ามาทำประกันภัยเถอะประกันภัยขายโรงงานขายบ้านขายประกันรถเนี่ยน่าจะมีคนทำไม่ได้เป็นการไป force เขาก็ตกลงตัดสินใจทำนะคะก็เข้ามาทำธุรกิจประกันภัยก็ทำมาได้ก็สิบหกปีแล้วนะคะผ่านประสบการณ์หลายอย่างผ่านวิกฤตหลายอย่างมานะคะแป้งผ่านสึนามิครั้งแรกในประเทศไทยมาผ่านการเหตุการณ์ก่อการร้ายความไม่สงบที่เกิดขึ้นในปีห้าสามที่มีการเผาห้างเผาห้างสรรพสินค้าหลายแห่งนะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่หนักที่สุดนะคะต้องบอกเลยสำหรับคนไทยในธุรกิจประกันนะคะคือมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะต้องบอกเลยว่าบริษัทประกันภัยหลายบริษัทเนี่ยซวดเซไปเลยนะคะด้วยด้วยสิ่งเหล่านั้นแต่ในความเป็นวิกฤตนะคะหลังจากเราผ่านวิกฤตได้แล้วหลังจากนั้นโอกาสของธุรกิจประกันภัยมันมาค่ะ หลายท่านปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัจจุบันนี้หลายท่านคงไม่อยากจะ self insure แล้ว นะคะคนมีรถยนต์ไม่อยากและค่าเบี้ยรถยนต์แค่หมื่นกว่าบาทเลยเอาไปให้ให้บริษัทประกันเป็นที่รองรับความเสี่ยงของพวกคุณดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นแป้งก็ถือว่าวิกฤตเหล่านั้นทำให้เป็นโอกาสของอาชีพที่แป้งทำอยู่อีกเช่นกันนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าโชคชะตาก็ทำให้แป้งสู่จุดนี้นะคะทีนี้ก็ทำธุรกิจประกันภัยมาสักพักหนึ่งแป้งก็คิดว่าสิ่งที่อันนี้เราคุยในบริษัทเลยว่าอันนี้เราทำมาร่วมสิบปีแล้วคือการทำ ซี เอส อาร์ ซี เอส อาร์ เนี่ยแป้งตั้งเลยว่า ซี เอส อาร์ เนี่ยเราจะไม่ได้ทำแบบเรียกว่า ลูบหน้าปัดจมูกหรือทำเพื่อภาพลักษณ์สร้างภาพเท่านั้นนะคะคนทำ ซี เอส อาร์ จริงๆเนี่ยต้องต้องรู้ทั้งองค์กรต้องให้คนในองค์กรทราบด้วยว่าเราทำอะไรอยู่นะคะคือเรียกว่าทราบตั้งแต่หัวขบวนจนถึงทุกพนักงานทุกคนที่อยู่ในบริษัทเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงทำมาอย่างต่อเนื่องโดยเรื่องที่เราจับอยู่เนี่ยนะคะจะเป็นสองเรื่องหลักด้วยกันนะคะคือเรื่องเด็กและเยาวชนนะคะกับเรื่องคนพิการนะคะก็เรื่องคนพิการนะคะก็เราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเรามีการรับคนพิการเข้ามาทดลองทำงานในบริษัทซึ่งขณะนี้มันเป็นกฎหมายแล้วว่าถ้าพนักงานร้อยคนต้องมีคนพิการหนึ่งคนอย่างเงี้ยนะคะเรารับโอเปอเรเตอร์แป้งจำได้เลยเรารับคนตาบอดเข้ามาทำงานในตำแหน่งโอเปอเรเตอร์ปรากฏว่าจำเสียงได้ดีกว่าคนตาดีอีกอันนี้ก็อาจจะเป็นความสามารถพิเศษพรสวรรค์ของเขาซึ่งตาบอดมาแต่กำเนิดหรือมิฉะนั้นก็เป็นเพราะความภาคเพียรพยายามของเขาที่จะต้องต่อสู้ให้เท่ากับคนปกติธรรมดาได้นะคะแป้งรับคน <coughs> ขาพิการเข้ามาขี่คอมพิวเตอร์นะคะสิ่งเหล่านั้นนะคะก็จริงๆแล้วถือว่าเราให้โอกาสคนที่ได้โอกาสได้มาแสดงเป็นเป็นพื้นที่ที่ให้ ให้เขาได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่นะคะ หลังจากนั้นเองนะคะ เอ่อ เรื่องเด็กและเยาวชนเราก็ทำอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะ โดยเราเองก็มองว่ากีฬานี่เป็นตัวหลักสำคัญนะคะ ที่จะดึงให้เยาวชนส่วนมากคนที่เล่นกีฬานี่ก็จะอยู่ในวัยที่เป็นเยาวชนนะคะ ก็ที่จะดึงให้เยาวชนเนี่ยห่างไกลจากอบายมุขต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็เน้นงานเรื่องนี้มาตลอด ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็เลยทำให้แป้งได้รับเชิญเป็นผู้จัดการทีมกีฬาคนพิการทำอยู่สองปีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นที่มาที่ไปของแป้งได้รับเชิญให้เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล ก็ต้องบอกอีกว่านี้เป็นโชคชะตานะคะ ดูแป้งอย่างเงี้ยนะคะ แป้งเป็นคนเล่นกีฬาไม่เป็นเลยนะคะ ก็ตอนที่เขามาเชิญนะคะ ก็บอกว่าตายแล้วจะให้เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล จะเป็นได้ยังไงเล่นไม่เป็นบอกไม่ต้องเล่น ให้มาเลือกโค้ชดูแลทีม ดูแลทุกสุขทุกอย่างของทีมนะคะ แป้งก็ตัดสินใจไปพบน้องๆก่อน ก็น้องๆครึ่งหนึ่งปัจจุบันยังเล่นอยู่ในทีมชาติชุดปัจจุบันนี้นะคะ น้องๆครึ่งหนึ่งก็เป็นเด็กน่ารักใสๆนะคะ แล้วก็เป็นทอมสักครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ได้ใจแป้งมากนะคะ น่ารักกับแป้งนะคะ แป้งก็เลยตัดสินใจรับตำแหน่งผู้จัดการทีมเมื่อ หกปีกว่าที่แล้วนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มีใครรู้จักบอลหญิงเลยนะคะ แป้งเนี่ยปะครั้งแรกแป้งก็ไฟแรงมาก แป้งก็เลือกโค้ชบราซิลนะคะ จำได้เลยไปแข่งขันซีเกมที่สปป.ลาวนะคะ เราก็เข้ารอบเลยนะคะ นี่มันมีปัญหาเลือกโค้ชบราซิลมา บราซิลพูดภาษาไทยไม่ได้ นักกีฬาพูดภาษาอังกฤษก็ไม่เข้มแข็งภาษาบราซิลยังไม่ได้เลย แป้งก็ลงทุนไปจ้างล่ามบราซิลไทยเนี่ยคู่ขนานกันเลยอยู่ข้างสนามนี่มีทั้งโค้ชบราซิลทั้งล่ามนะคะ คือลองมาแล้วทุกอย่างนะคะ ก็ ที่ลาวเราก็ได้เข้าชิงเหรียญทอง แต่เราแพ้จุดโทษนะคะ ก็ร้องไห้เศร้าโศกเสียใจกันไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็อยู่กับทีมมานานนะก็พัฒนาทีมนะคะ เราก็ตั้งเป้าเป้าหมายของทีมว่าเอ่อเราจะพยายามไปบอลโลกให้ได้นะคะนี่ต้องบอกว่าบอลหญิงเนี่ยมาเกิดจริงๆเนี่ยก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ มีการเอ่อเราได้เป็นแชมป์แชมป์ซีเกมก่อนที่การแข่งขันที่เมียนมา อันนั้นก็ทำให้เราเกิดแล้วล่ะ เพราะว่ามีถ่ายทอดสดคนไทยได้ดูทั้งประเทศนะคะ ก็ ก็คนก็รู้จักบอลหญิงมากขึ้น แล้วเราก็มีโอกาสเอ่อที่ได้เราเราเรียกว่าไปคว้าตั๋วบอลโลกไปได้เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเป็นแชมป์โลกอยู่ ทำให้มีโควต้าจากเอเชียห้าประเทศขึ้นมา ซึ่งไทยก็ไทยเวียดนามเมียนมาทุกคนอยากได้ตั๋วใบที่ห้านี้มาก ก็ไปแข่งขันที่โฮจิมินห์ จำได้เลยว่าแข่งรอบเพลย์ออฟ ตัดเชือกเลยว่าใครจะได้เข้าเนี่ยกับเจ้าภาพคือเวียดนาม คนเวียดนาม ห้าหมื่น คนเฮเฮเฮเต็มสนามเวียดนามขึ้นป้ายเลยว่าเราไปบอลโลกแน่นอน ปรากฏว่าเราก็ ด้วยความตั้งใจจริงนะคะก็ต้องขอบคุณน้องๆสตาฟโค้ชนะคะตอนนี้ต้องต้องบอกว่าเราเปลี่ยนมาใช้โค้ชคนไทยนะคะและเป็นครั้งแรกที่เราตัดสินใจใช้โค้ชผู้หญิงเป็นครั้งแรกในประเทศไทยสำหรับทีมชาติชุดใหญ่นะคะเราใช้โค้ชผู้หญิงนะคะเราก็ชนะเวียดนามมาได้ สองหนึ่ง ได้ไปบอลโลกเมื่อปี ห้าเจ็ด ได้มีโอกาสไปบอลโลกส่วนบอลโลกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งผลในการแข่งขันบอลโลกนะคะเราก็สามารถเก็บสามแต้มประวัติศาสตร์นะคะคือเราอยู่สายที่มีเยอรมนี ranking เบอร์หนึ่งของโลกนอร์เวย์เบอร์สิบเอ็ดแล้วก็ไอวอรี่โคสต์นะคะเราก็สามารถเอาชนะไอวอรี่โคสต์ได้นะคะด้วยคะแนนสามต่อสองนะคะก็ถือว่าเป็นความภาคเพียรพยายามของพวกเรานะคะต้องนับถืออย่างหนึ่งนะคะว่าพอมาได้ทำกีฬาเนี่ยนะคะโดยเฉพาะกีฬาระดับทีมชาตินะคะแป้งบอกได้เลยนะคะว่าสำหรับน้องๆบอลหญิงเนี่ยส่วนมากนักฟุตบอลเนี่ยก็มีฐานะค่อนข้างยากจนนะคะแต่แป้งนับถือในน้ำใจพวกเขาเลยนะคะ การแข่งขันเนี่ยระดับทีมชาติเนี่ยมักจะได้เงินอัดฉีดเข้ามานะคะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่แป้งได้รับคำตอบแล้วนะคะหลังจากทำมาเนี่ยว่าเงินไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของ นักกีฬาทีมชาตินะคะชื่อเสียงเกียรติยศศักดิ์ศรีนะคะที่ได้มานะคะก่อนลงสนามทุกครั้งนะคะน้องๆเนี่ยจะร้องเพลงสดุดีมหาราชาราชินีนะคะตอนไปบอลโลกนะคะที่เราได้กางธงชาติไทยไปที่สนามบอลโลกเนี่ยนะคะน้องทุกคนร้องเพลงชาติด้วยน้ำตาที่คลอตานะคะคือเราไม่นึกถึงนะคะว่าเรามาถึงระดับนี้แล้วนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะแป้งอยากจะกล่าวว่าที่แป้งบริหารงานทุกอย่างมาเนี่ยที่แป้งแป้งต้องบอกนะคะว่าณจุดปัจจุบันนี้หลายคนนึกว่าแป้งประสบความสำเร็จนะคะสำหรับแป้งเนี่ยค่ะแป้งคิดว่าแป้งยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะแต่แป้งรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่ได้ทำอยู่และแป้งบอกเลยนะคะว่าที่มายืนจุดนี้ได้เนี่ยที่สำเร็จได้เนี่ยคือแป้งให้ความสำคัญกับคนมากไม่ว่าจะทำงานที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นบริษัทประกันภัยทีมฟุตบอลทีมกีฬาคนพิการหรือแม้กระทั่งบริษัท Hermes นะคะแป้งถือว่าบุคลากรเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนและถ้าทุกคนมีความสุขนะคะที่ที่อยู่ในที่ทำงานนะคะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้เราสู่เป้าหมายได้ใกล้เคียงได้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนเงินเป็นคำตอบหนึ่งแต่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของทุกคนแป้งแป้งพบแล้วนะคะว่าความสุขนะคะความสุขความเต็มใจที่เขาจะทำงานร่วมกับเรานะคะและอยู่ในองค์กรร่วมกันนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็อยากจะฝากฝากถึงทุกๆคนนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะเอ่ออย่างที่แป้งบอกตั้งแต่ตั้งแต่ต้นนะคะชีวิตแป้งนะคะมันผันแปรเยอะนะคะสิ่งที่แป้งบอกนะคะสี่อย่างนะคะ คือโชคชะตาลิขิตมาอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็วิกฤตประสบการณ์ต่างๆไม่ว่าประสบการณ์ด้านดีหรือด้านร้ายที่เจอนะคะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ โอกาสก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะและก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะแป้งเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะคือความตั้งใจจริงความพยายามอย่างแท้จริงนะคะถึงแม้เราจะไม่ได้ไปถึงจุดสูงสุดที่เราตั้งไว้นะคะแต่แป้งเชื่อว่าเราจะถึงจุดหนึ่งที่เราพึงพอใจและมีความสุขนะคะขอบคุณมากค่ะ